สวัสดีค่ะมาเจอกับอุงอีกแล้ววันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft กับใครไม่รู้
เนี่ย
<laughs>
เนี่ย
ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยนะฮะ
ไม่ไม่ได้ยินคือจบ
นี่
กลับมา
บ้านของใครไม่รู้ อะไรลอยอยู่บนฟ้าไม่รู้
จะกลับ ปิด
บ้านข้างในนี่ไม่ไม่เหมือนมีอะไรนะฮะ
ปิด
แต่เข้า เข้าดูข้างล่างนะอย่างใหญ่เลย
ข้างล่าง ที่เผาเนื้อ กดปุ่มที่เผาเนื้อ
ค้าง
เผา เผา
โอ้โห
จะเผา จะเผา
อลังการงานสร้าง <laughs>
เผา
ค้างเลย
โอ้โอ้
โอ้ย ค้างค้างค้าง
ประตูปิด
ให้จึ๊บออกก่อนละกัน
ปิด ปิดเฉยเลย
เดี๋ยวเอาอาหารก่อนจะตายแล้ว
ขาดหลอดอาหารที่หมดเหรอ
เอาแครอท
ไม่มีเนื้ออยู่ มีเนื้ออยู่ ไปดับดับเนื้อไปแล้ว
โอ้โห ก็จะเต็มแล้วกินแครอทละกัน
ฟาร์มฟาร์มข้าว เจ้าต้องทำงาน
มันยังไม่โตเต็ม โตกันหมดเลยไปกดแล้ว
เจ้าวัน เดี๋ยวจะเปิดกล่องไว้กล่องทรยศ
<laughs>
ติดติดออกมาติด จ้า
ถ้าจะฮึบกดเลย
ได้เวลาได้เวลาปลูก ยุทธศาสตร์ยิ่ง
ปิดน้ำ โอเค
ปลูก
ไปไหนละ ไม่เห็นชื่อละอ๋ออยู่นู่น
ปลูก
โอ้ยค้าง
เราจะปลูกมัน โอ้ เรียบร้อย
ไม่มีอันไหนโตเลย
พึ่งก็เพิ่งกดไป
อ้าว เดี๋ยวละ ถ้ากดตรงนี้ แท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 
เฮ้ย
นี่
ลงไปแล้ว
ถ้าจะฮึบ
เคลียร์เคลียร์
เปิดประตูนรกดีกว่า
วันนี้เราเราจะไป Nether กัน
ยังไม่มีอุปกรณ์เลย
เราจะไปหาแร่ เราเราไปหาแร่ใน Nether กัน
ไปแบบตัวเปล่า โอ้ ในนรกนี่ไม่มีอะไรเลย แอบทำไมแอบทำไมแอบทำไม เออ
อุ้ยแก๊สแก๊สเองมาเอ้ยแต่แต่บล็อกบล็อกนี้มาขุดแล้วมันได้เพชรกับเหล็กนะ เนี่ย
ขอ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 
เนี่ย เฮ้ยโอ้โห
เออ
เจอตัวการ
<laughs>
ตัวการตัวการนั้นอยู่บนฟ้า ตีเอาคืนไป
โอ้ย
เอาคืนไป
เกือบโดนไอ้นี่
ไหนอะ สวัสดีครับโอเคเงียบ
ถ้าจะฮึบเอาโดนตัวเอง
เอาไม่อยู่ครับ อู้มันยังอยู่ มันยังอยู่
กำตามสนอง
มันยังอยู่ เราเราไม่สนยังไงเราก็ต้องเอากลับบ้านให้ได้
ขอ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 
เราไม่สนยังไงเราก็ต้องเอาเอาพวกมันกลับบ้านให้ได้
ถ้าจะฮึบ
โอเค
จิกหมดแล้วกลับบ้านเลย
ผจญภัยไหมหรือไง
ชวิงไปแล้ว
อ้าวไม่รอ รอก่อนแคทอย่ามา โอเคในจุดเราก็รอดกลับมา
โอ้ย น้ำยาอะไรมั่งวะเนี่ย
ดับดับประตูนี้เถอะ
ไม่มีน้ำยาอะไรเลย
เดี๋ยวดับประตูนี้เถอะ เรียบร้อยกันพิกซอมบี้
ไหนปรุงปรุง ปรุงยาให้ดูหน่อยดิ
ปรุงยาอ๋อนี่ไงกดสวิตช์นี่ นี่จบปรุงอยู่ กำลังปรุง นี่ปรุงออโต้
โอ้โห
นี่
แล้วมันเป็นน้ำยาอะไร
อันนี้ กันลาวาสามารถดำดิ่งในลาวาได้
อ๋อ
กี่นาทีไม่รู้ ใช่ไหม
อีกอันนึงทำไมมันไม่ทำงานเลยเนี่ย ดูในเครื่องดิ
ไอ้ไอ้พวกนี้ก็ตั้งโชว์ไว้
โอ้โห ไม่มีอะไรเลยโอ้ยเถอะเถอะเถอะ ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยน้ำยามาใส่ทีหลัง แบบเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแบบ
เสกอวเดเสกอวซินี่อ่ะ
ได้เวลาค้างค้างอุ้งอีเอาค้างไม่ทัน
<laughs>
อุ้ยลุก
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
ไปเลย
โอ้โหค้างเลย อ้าว
ขยับออกมานิดขยับมานิดนึง
อันนิดนึง
ไปเลย
อ้าว เดี๋ยวต้องมองข้างบนด้วย
เหมือนเมื่อกี้ แบบหัวติดบันไดเชื่อดิ นั่นไง
ก็สุดแล้วนะเนี่ย
ฟาเลยนะ
โอ้ ค้างเลย เดี๋ยวกระโดดพ้นหรือเปล่า
อันนี้ได้
มันติดบล็อกอะ
มันอยากให้หัวติดบันได
ก็ไง
ไปเลย
จึ๊บโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปทำปุ๊บ
โอ้ย
มาแล้ว อ๋อหัวติด
เอ้ยไปก่อนไปก่อนเออโอเค ไอ้ขั้นที่สองได้อยู่แต่ไอ้ขั้นขั้นแรกไม่ได้โอ้แมปค้างเลย
เอ้า อู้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 แหลกแหลกแหลก
แมปค้างเลย
อื้ออุ้ยหัวติดบันได เดี๋ยวนะ คนคนทำยังขึ้นไม่ได้
<laughs>
ช่วยด้วย หัวติดบันได
รอเขาขึ้นมานะจะขึ้นมาได้หรือไม่
เฮ้ย
แมปไม่โหลดเลยเนี่ยข้างบนเนี่ย
อ้าวเผลอทุบบล็อกสลาม วางไหม เฮ้ยไปเลยจรวดเกียร์ออโต้
โอ้ยรอเป็นชาติยังไม่เสร็จแล้วมั้งเนี่ย
ดึงชาติถึงสุดต่อบล็อกเลยดีกว่า
ทางขึ้นบ้านนี่ซับซ้อนมากเลย เจอทางขึ้นอีกทางหนึ่งแล้วเราจะไปแอบเขานะ
โชคดีตัวเรา
เขาจะหาเจอหรือไม่โอ้ยโอ้ยค้าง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  เขายังไม่ขึ้นมาเลยเขายังติดอยู่เลย
ขึ้นไม่ได้
โอ้ยไอ้ขึ้นหน้าบ้านนี่ก็ยังขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
มัน
อาจจะฮึบ
หนึ่งหนึ่ง แปดชาติ
โอ้ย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 
อีกแปดชาติเราเราจะขึ้นไป
จึ๊บ อ่าฮึบทำไมไม่ขึ้นวะเนี่ย
โอ้โหเอ๊ะ
ฮึบโอเคได้แหละ
เอ๊ะ จมจมในบล็อกสลาม
โอเคจะไปแอบเขากันนะฮะเขาจะหาเจอหรือไม่ โอ้ย
เอ
ยังค้างเลย แมปค้าง
name tag name tag name tag ยังอยู่
โอ้ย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  โอเค
เดี๋ยวมันมันมัน
ขึ้นมาแล้วเขาจะหาเจอโอ้โหแมปนี่ค้างเลย ไปดูในคลิปเลยนะว่ามันเป็นยังไงเนี่ย
ในคลิปลืมปิด
<laughs>
ในคลิปลืมปิด พอพอมาในนี้ค้างเอาค้างเอา เออใช้ใช้วิธี
ไปดูใน YouTube ได้เลยเนี่ยมันค้างขนาดไหนเนี่ย
ใช้วิธีต่อตัวก็ได้โอ้ไม่ง้อ อ้าวขึ้นมาละ หายไปไหน
<laughs>
อยู่ไหนเอ่ย
เป็นสายย่อก่อน
เออ อยู่ไหนอยู่ไหน
แทเดม
นะ
แทเดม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  ทำไมมันขึ้นมาเร็วจังเลยวะ
จะคลิป คลิปนี้จะมาเล่นต้อนหาหรืออะไร
<laughs> ผ่านไปแล้วเนี่ยแปดนาทีเนี่ย
ซ่อนซ่อน พอไปแล้วแปลนทีเอ้ยอยู่ไหน อ๋อ อยู่อยู่แถวเตียงเนี่ยนะ
เขากำลังเดินไป
เออ
ไปไหนไม่รู้ โอ้โห
อ่ะไม่อยู่แถวเตียง ไม่อยู่แถวเตียงใช่ไหม
ยังขึ้นไปไม่เป็นเลยตรงนั้นอะ
เออ อยู่บนหลังคาบ้านเขาเนี่ย คนว่าอะไรอยู่อยู่นั้นนะ
จะรู้หรือไม่ จะรู้หรือไม่
ห้องผลิตเนื้อ ไม่อยู่
คลิปนี้อาจจะเป็นสองคลิปเลยก็ได้นะฮะ มันจะไม่มีเวลาถ่าย นอกจากนั้น
ใช่ เดี๋ยวกันอยู่ไหนนะ
เฮ้
ใบใบใบไหนใบไหน
ไม่ต้องใบแล้วล่ะเนี่ย
อ่ะเจอละ
<laughs>
มาหลบหน้าบ้าน
ที่จริงจะเป็นหลบข้างนอกกว่านี้อีก ดูบ้านอะ
เออ เดี๋ยวเราจะไปบิน
อะไรลอยอยู่บนฟ้าอะไรจะตรงนั้นเนี่ย ทำเครื่องบินเป็นหรือเปล่า
ไม่รู้ นกแต่เรารู้แต่เราใช้เกียร์ออโต้ในการพายเรือ
อาจจะ อะไรลอยอยู่ข้างบนน่ะ
มันก็ขี้
<laughs> อะไรลอยอยู่ข้างบนอ่ะ
โอ้โห ดูแลทำอะไรดี
จะมืดแล้วเนี่ย
นะจะมืดแล้ว
เออ
เฮ้ยลงเรือลงดิ
จะมืดหรือจะเช้าไม่รู้
อ๋อมันคือเวลาตอนมืด
โอ้โห
เอ้ย creeper
<laughs> ขณะนี้เราเข้ามาในบ้านแล้ว
ดีเว้ย
โอ้ย แล้วมันอะไรเนี่ย อ๋อ ตรงนี้นี่หว่า
creeper จ๋าอย่าทำหนูมา
ฉันไม่ทำแกหรอก
เขา
ฉันจะฆ่าแกนี่แหละ เอ้ย ทำไมมันมีแค่เตียงเดียว ไม่
ก็ไม่รู้ไงว่าเต็งจะมาเล่น
นอนเซฟไว้ก่อนละกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปหาไม้
นะยังจะออกหามาอีกเหรอ
ฮัลโหล อืม ตอนนี้เราเจอคนเฝ้าไม้ นั่นคือวัว
โอเคนะคะ เดี๋ยวไปต่อกับคลิปสองกันเลย ได้สิบเอ็ดนาทีกว่าแล้ว อย่าไปต่อคลิปเสริมกันเลยนะฮะ
เย่